สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่เกม Genshin Impact อีกแล้ว โอ้ย เด็กๆเรียกดอดโอ้โหมาทำคลิปครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ อีเวนต์เดิมๆครับ อีเวนต์ตะลุงแอปโลครับ ผมเดินหาตั้งนานแบบต้องเดินข้ามเมืองอ่ะ ต้องเดินเปิด map เปิดอะไรเงี้ย โอ้โห แม่งเอาซะเหนื่อยเลยอะแค่หาตะลุงคนเดียวเนี่ย แล้วผมพลาดไปแล้วด้วยวันหนึ่งผมทำไม่ทันอะบางทีติดงานอะก็เลยไม่ได้ทำ ก็เลยพลาดไปเลยครั้งหนึ่งครับ ไม่เป็นไรครับ แต่ครั้งนี้ ง่ายหน่อยนะ ครั้งที่แล้วผมหาเจอแล้วแต่ผมทำไม่ทันไง เนี่ยก็เลยมาทำครั้งนี้ง่ายหน่อย เขาบอกว่าตะลุงนี้ผมเลยเดินมาปุ๊บเจอพอดีเลยครับ ก็เลยอัดซะเลย
So yesterday, the chief
quest คือ เมืองนี้มัน
Stormtail, according to <laughs> and with
แบบมันใหญ่จัดอยากให้บอกแบบมันกว้างมาก
I've been
Well,
Ah, friend, you have seen.
ไม่อยากฟังแล้วเซ็ง ข้ามไปเนื้อหาสำคัญเลยดีกว่ามั้ย จะเอาอะไรยากๆป่าวะเฮีย โอ้ยง่ายหน่อยเว้ยRadish ก็เปิดมันไม่มีเก็บนะ มันต้องไปเปิดตามแบบพวกกล่องพวกอะไรไปตีกล่องอะมันถึงจะได้ครับ มัน ก็ถือว่าหาง่ายอยู่แหละ ก็ไปหาตีกล่องเปิดตามร้านอย่างเงี้ย ก็จะมีต้องใช้เวลาครับ โอเค โอ้โห ผมพลาดไปวันหนึ่งแม่งเอ้ยโคตรเซ็งเลย สรุปว่าผมปิดกิจกรรมไม่ได้พลาดไปวันหนึ่ง เล่นไม่ทัน เซ็งมากอดเปิดกล่องหนึ่ง มันไม่ได้ทำมันก็ไม่ได้ทำให้หาง่ายอ่ะมันก็ยากอยู่นะครับ แม่งร้อนเลยอ่ะโอ้โห ดูแมปมันกว้างจัดอ่ะใครจะไปมีเวลาเล่นวะเฮีย ดูโอ้โหเฮีย นี่ผมต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงในการเปิดแมปเกมนี้เนี่ย มันกว้างเกินไปรู้ป่ะ แม่งเกิน ชีวิตแม่งโหดร้าย โอเคโอเค ก็แค่นี้แหละครับ quest ประจำวันเอ้ยกิจวัตรประจำวันภารกิจประจำวันโอ้ยผมพลาดได้ยังไงไม่เข้าใจเลยไปตีบอสดีกว่า ตีบอสดีกว่า แม่งเซ็งเลย ผมยังไม่ได้แนะนำตัวละครตัวใหม่เลยครับซิงคิว ชื่อภาษาจีนนี่มันอ่านยากจริงผมไม่ถนัดนะแต่ได้มาคลิปที่แล้วไงตัวนี้เปิดสายฟรีได้มาครับสายธาตุ เป็นธาตุน้ำหนุ่มน้อยธาตุน้ำ โจมตีแรงนะผมว่า skill นี้ใช้ได้เลยผมมาปั้นเป็น DPS คู่กับ อันนี้คู่กับไอ้เลเซอร์ เฮ้ยเวลขึ้นเปล่าวะ ติดสถานะไปดิมึงติดสถานะไปดิ มึงติดสถานะไปดิมึงติดสถานะไปดิ โอ้ยโอ้ยตีแรงจัด คอมโบเดียวครึ่งหลอดนะครับแรงมาก แรงจริง เฮ้ยติดน้ำแข็งได้ไงวะ เฮ้ย ไม่มีอะไร ไปได้สวยสักอย่างชีวิตเนี่ยไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจเลย อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอย่างนี้ก็ตายครับอย่างนี้ก็ตายครับชุดเดียวตายแน่นอน ไม่ต้องลุกละไม่ต้องลุกละไม่ต้องลุกละมึงไม่ต้องลุกละ ของมากมายครับ แม่ ได้ตัวละครดีขึ้นเรื่อยๆครับผมนี่ถือว่าดวงดีนะ ใช้ได้เลยถือว่าดวงดี เดี๋ยวไปตีไอ้กล่อง ไอ้นี่ครับแอนิโม ตีกล่องให้ดูด้วยดีกว่า จะได้รู้ว่าเราตียังไงผมตีไปยังวะไม่เป็นไร ถือว่าเอาให้คลิปมันเต็ม10 นาทีนะ เล่นค่าเวลาไป แม่สำหรับคนแบบอาจจะยังตีไม่เป็นเราต้องไปตีให้ดูครับเราต้องไปตีให้ดู นี่ให้ดูครับให้ดูว่าสายฟรีเขาเล่นกันแบบนี้ไปผิดทางมาเนี่ย ถูกทางแล้ว เสียเวลาเดินไกลนะครับ แต่ตัวนี้ผมคงต้องกินยาว่ะ นี่ quest ประจำวันไม่ทำด้วยเป็นไงยิงปะล่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาทำพูดเล่นครับ ตัวนี้ผมต้องกินยาว่ะ แม่งค่อนข้างแรงครับตัวนี้ โอเคแค่ยาโจมตีพอ อันนี้โมเป็นธาตุลมนะครับธาตุลมก็สามารถ โดนได้ทุกธาตุเลย อย่างที่บอกแต่ต้องคอยหลบนิดนึง skill แรงครับ combo ครับสายฟ้า หาจังหวะ combo ดีๆครับหาจังหวะ combo ดีๆมันจะโหดมาก เฮ้ยผิดตัว เอาเลเซอร์ไปขึ้นหน้าครับเลเซอร์ไปขึ้นหน้าหาจังหวะหลบดีๆ ล่วงแล้ว ล่วงแล้วต่อ combo ได้เลย
Outlined your fate. Body and mind.
หลบดีๆครับหลบดีๆจะสู้บอสอย่างที่บอกครับต้องรู้จัก skill บอสให้ดีโอ้
Let me weave you a verse.
ใกล้ตายแล้วผมว่านะชุดเดียวน่าจะตายเลยล่ะ อ้าวลงมาให้ตบอย่างนี้ก็ตายดิครับลงมาให้ตบอย่างนี้ก็ตายดิครับ ถึงตอนไคลแม็กซ์แล้วต้องเก็บหัวใจครับต้องเก็บ เรียบร้อย ลงมาซะดีๆมาให้กูตีซะดีๆมามอบมามอบ แม่ไม่ยอมเว้ยมันยังไม่ยอมครับ
Body and mind. No one.
มันยอมแล้วมันยอมแล้วโอ้โหเรียบร้อย เปิดครับสตาร์ไอดวงพระจันทร์เนี่ยพยายามจะเก็บไว้ครับ ใช้ให้หมดครับ แต่ที่ดูอีกตัวครับแหมวันนี้เครื่องร้อนดีจริงๆโมโหทำ quest ทำกิจกรรมไม่ทัน แน่การจะหาเวลาเล่นได้แต่ละวันนี่มันสุดๆจริง โอเค warp มาแล้วครับมาตีคิวปิด ธาตุสายฟ้า ผมไม่รู้มันเรียกชื่ออะไรแต่ผมเรียกคิวปิดสายฟ้า คิวปิดสายฟ้านี่ก็อย่างที่บอกครับเราต้อง combo ธาตุ ผมจะ combo ธาตุเซลิงกับตัวเนี้ยธาตุน้ำกับธาตุไฟ combo กัน แล้วก็จะอุ้ยกดผิดโอ้โห มือมันลั่นไปหน่อย อุ้ยแรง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  ไม่ยอมอีกเหรอ ลงมา ชุดเดียวครับชุดเดียวค่อนข้างแรงอยู่ โอ้ยเจ็บ
No, my sword.
จะยิงเลเซอร์ครับจะยิงเลเซอร์โอ้โหง่ายเลยอย่างนี้ หนูจะยิงเลเซอร์เหรอหนูจะยิงเลเซอร์เหรอหนูจะยิงเลเซอร์เหรอไม่ให้ยิงหรอก เห็นไหมครับผมไม่กลัวเล่นแรกๆนี่ผมสั่นเลยสู้กับบอสพวกนี้ คือถ้าอะไรมันก็แรงจัดอุ้ย คุยมากจัด ทำไมลงมา มึงลงมา ตอนนี้ผมก็ใช้เซียลิงเก็บไอ้นี่ไปก่อนครับฟื้นฟู อันติก่อน เพราะเดี๋ยวมันตอนมันสลายชีพครับเราต้องตีคิตตันไง ผมจะกดอันติทีเดียวให้คิตตันมันหายเลย อะไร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 โอ้ท่านี้แรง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  ออกให้ห่างครับถ้าเจอท่านี้ออกให้ห่างแล้วคอยหลบครับท่านี้แรงมาก เป็นไปได้อย่าโดนครับโอ้ยแรงแรง โอเค ใกล้ละใกล้ละใกล้ละติดละใกล้ละติดละ นั่นแน่ ไม่สนใจครับตีไป หลบครับหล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 บ เนี่ยผมธาตุไฟผมไม่ทันอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันเรื่อยๆไปก่อน ต้องให้ไปอีกครั้งหนึ่งครับอันติผมถ้าเมื่อกี้ผมมีอันติเนี่ยผมคือชนะแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้โอกาสให้โอกาสเว้ย เป็นคนชอบให้โอกาสคนเว้ย เป็นคนชอบให้โอกาสคนเว้ย นั่นแน่ นั่นแน่ลงมา ก็บอกแล้วเป็นคนชอบให้โอกาสคนเว้ย ธาตุสายฟ้าแพ้ธาตุไฟครับบอกเลย ที่จริงผมจะเปลี่ยนแอมเบอร์มายิงก็ชนะแล้วเนี่ยแต่ผมยังไม่เอาครับยังไม่เอามันไม่ท้าทาย ท้าทายมากจากจะตายหาเนี่ยไอ้เหี้ย บางทีอะไรท้าทายไปก็ไม่ดี <laughs> จะยิงเลเซอร์จะยิงเลเซอร์ มันจะยิงเลเซอร์ เรียบร้อยโอ้โหง่ายไปไหมอ่ะ บอกแล้วไงอะไรง่ายๆผมไม่ทำผมทำอะไรยากๆครับ โอเคครับเพราะน่าจะจบแล้วแหละกับกิจกรรมที่ผมพลาดไปวันหนึ่งโคตรเสียดายเลย กดเปิดกล่องครบเลยครับไม่เป็นไรครับพลาดแล้วพลาดไปครับ นี่มาสู้บอสให้ดูด้วย3ตัวง่ายๆครับ ยังไงก็ ช่างมาเถอะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง TPGM Channel ด้วยนะครับช่องนี้ไม่ค่อยมีสาระ คอนเทนต์ไม่ค่อยน่าสนใจแต่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับบ๊ายบายจ้า ปล่อยหมีเลขที